สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับผมเปาสอง Apao สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในเกมอาร์ค แล้วนี่ไม่ใช่เกาะใครเกาะผมเอง นี่ครับเกาะของผม นี่เกาะผมเอง เป็นไงไดโนเสาร์เยอะไหม ผมมีไม่กี่ตัว ผมเล่นได้แค่เลเวลสิบสามไม่เล่นไม่นาน โหลดมาไม่นานนี้ ไหนนะ นี่ผมจะมาให้ดู โอ้สร้างเสร็จแล้วเหรอ รถไฟมหาสนุกของผม ในสวนสัตว์ของผม งั้นก็ งั้นเดี๋ยวผมจะแนะนำทุกตัวเลย ตัวแรกนะครับ จะเป็นไทรเซราทอปส์นะครับ เลเวลยี่สิบของผม นี่ ตัวแรกเลยมั้งเนี่ยตัวนี้ ต่อไปจะเป็นตัวที่เก่งมากเนี่ยผมผมตัวนี้ เป็นไม่รู้เป็นอะไรอะผมไม่รู้พันธุ์อะไร ก็มีตัวนี้ ตัวแรก แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมไปซื้อมา ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ลูกผสมนะครับ ผมไปจับรางวัลได้มาตัวนี้ ไม่ใช่ดิผมไม่ได้จับรางวัล ผมไปสุ่ม ผมสุ่มมาสุ่มฟรีนะครับ ผมไม่จ่ายฟรี ผมไปสุ่มแล้วผมก็ได้ตัวนี้มา อืม ต่อไปจะเป็นปลานะครับ เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ งั้นถ้าผมเล่นกับมันก่อน ถ้าใครอยากรู้ว่ามันเล่นกับมันยังไงก็ ก็แค่ทำนี้นะเข้าไปหามัน แล้วผมจะลองกับตัวนี้เลย เข้าไปหามัน กดเข้าไป แล้วก็กดที่ส่วนไหนก็ได้ของตัวมันนะ นี่ แล้วมันก็จะ เล่นกับเรา มันจะอ้อนเรา แต่ถ้าอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งก็คือห้ามไม่ได้แล้วนะครับ ได้แค่ครั้งเดียว อีกทีหนึ่งก็ เอ๊ะ หรือเปล่า หรือมันเล่นได้ตลอด ก็ไม่รู้อะ ขี้อ้อนนะเอง ต่อไปนกผมเอง นี่นก ไปบินไป เอามือเกาะเลยนะอ่ะ แล้วก็นกยักษ์ผม ไม่รู้ว่ามันยักษ์จริงหรือเปล่าอะ ว่านกยักษ์กันแหละ ก็หนึ่งในสามตัวของผม ต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นอาร์เจนติโนซอรัสนะครับ นี่ คอยาว ซึ่งก็นี่นะ ไปละ ดีงู แล้วก็ นี่ครับ เป็นปลาตัวแรกที่ผมเป็นไม่ใช่ดิเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่ผมได้ตัวแรก นะโอ้โห อ่ะ เออกว่าจะกดได้ เป็นเอี่ยง โอเคครับ ต่อไปนี่อะไร โอ้ยผม ไอ้ซื้อแพ็คทีเล็กเนี่ยนะ โห งั้นเอาอันนี้เลย เอาสามแก๊งผมเลยแก๊งบอยแบนด์ เดี๋ยวแก๊งบอยแบนด์ผมเอง โหเป็นนกทั้งนั้นเลย รู้งี้น่าจะเอาอาร์เจนติโน่ไปกับเขาด้วยนะเนี่ย ไปกับกลุ่มสามคนที่ปัดผมไปสามแก๊งกัน ไอ้สามคน ไปนอนโอ๊ยไม่ได้นอน เอ้ยสะกิดหน่อยทัก เอ็งทักทายเขาหน่อยดิทักทายมันหน่อย อ่าผ่านเหรอ ไปนอนไอ้นก ไปนอนเอ้ามันไม่ได้นอนอีกเหรอเมื่อไหร่จะได้นอนเลย ยายนอนก็ไม่นอนเดี๋ยวตื่นสายหรอกเฮ้ย แล้วมันจะ โอ๊ย ทำได้นะ เย้ลูกรักผม ไอ้นกไปนอน ไม่ กว่าจะได้สักตัวหนึ่ง ดูท่าแรปเตอร์เหรอ เก่ง แต่ผมเออแล้วเราก็ต่างกันตั้งเยอะอยู่ดิ ผมผมผมตายแน่ แล้วมันต้องการที่จะ ไม่ค่อย โอเค แต่ดูนี้มันจะเอาอะไรอุ้ยมันเก็บชาร์จ มันจะเก็บชาร์จนี่ อุ้ยตายแน่เลย ไม่นะ สามแก๊งสามบอยแบนด์ของผม ตายไปอย่างอนาถ <coughs> ก็ขออภัยสำหรับเสียงไอนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายมาก โอ้ยต้องตัวนี้ผมเสร็จแล้วเหรอ มาเลย เออหากรงให้มันตรงไหนดีงั้นสัก ข้างๆเจ้าปลานี่แล้วกัน เอาหาย นกหายนะเอา เอา นกหาย ไปดูไข่นี่ไง อืม อันนี้ออกมา โบ งั้นตรงนี้ เห็นลางๆนะผมเห็นนะ โอ้มีสีสวยมาก นกนี่มัน เอ๊ะ ไม่ดูก่อน อยากได้อันเนี้ยแพ็ค แพ็คมันหมดแล้วเหรอ เมื่อก่อนผมมีสัตว์ใต้น้ำอยู่ ไม่ห่วง ไม่ต้องไปสนมันนะ งั้นไปสู้ต่อ เจลิโน่ น้ำแพ้นกโอ้โหนะ เก้า เยอะไป เยอะจัดๆเลย นกตัวที่ตัวนี้แล้วกัน เออตัวนี้ ผมตายแน่ไอตัวนี้ ไม่เป็นไรแต่ตังค์ผมมีเยอะนะ ไม่รู้จะชนะหรือเปล่า งั้นผมเก็บคาร์ดก่อนดีกว่า มันเอากินเนื้อแน่เลย ใช่ไหม ว่าและมันเอากินเนื้อมา อะไรดีวะ ไม่ต้องไปคิดเยอะเอาเอาตัวนี้ไป อ่ะอ่ะเอาไปดิ ทักทายไปทีอย่างนี้ลูก อ่ะอ่ะ อีกที อุ้ยมันบล็อก อืม เก็บก่อน มีเสียงอุ้ยเบาไป แรง โอเค อุ้ยไม่โดนนี่นี่ เราจะตีเผื่อสักอันนึง อ่ะอ่ะอ่ะไม่ได้กินผมหรอก จากนั้นก็ ไปนอนนี่แตกไปเด้ เออ หมดวาระมันละ เอ้ยไปนอนไป น้องให้อาหาร นกมาแล้วจ้า ไปนอน ตี <coughs> โอ้ย โอ้มันตีสองทีก็ตายแล้ว โอเคมันยังไม่ได้ตี เอาไป เอาไปกินไอ้โนท่านผู้ชมคิดว่าผมจะชนะหรือเปล่าดูกัน ไม่ชนะฮะ ไม่เป็นไรให้อาร์เจนติโนไปต่อที่หลังละกัน เอาละมันต้องตีสอง ไอ้นกไปนอน นี่แตกหนึ่งสวยพี่สวยแพ็คนี้ชนะ คือชัยชนะของอาร์เจนติโนซอรัส
ต่อแคสเกมอ่ะ
เป็นไงเล่า เออ เออ เฮ้ยนกนกของฟรีไปดิ เออ อะไร มันจะเป็นนกเนี่ยผมอ่านไม่ออก ผมติดอันดับแค่ร้อย โอ้ย ดูที่ใครจะมา พวกกลัวกากๆเนี้ย ชาร์จผมเก็บชาร์จ ผมเก็บชาร์จแล้วโอ้โห ไอไปนอน เอาเก็บ เอ๊ะ ลูก อุ้ยมันบล็อก เก็บชาร์จแน่เลย ผมเก็บชาร์จอะ นั่นไง ชุบชุบขึ้นมาหน่อย โอเค หนึ่ง แล้วสิบห้าโอเค ไปนอน เอ้ย โอ้ย อืมแล้วงานอะไรเนี่ย งั้นเอาอันนี้ไปทีนึง อืม โอเค ฉันเก็บไปทำอะไรอะ เอ๊ะ ถ้าผมตีทีเดียวมันก็ตายงั้นเอาเหยื่อทีนึง ไม่น่าเลยอืม <coughs> มันเอาแน่ มันเอาแน่นอน ชาร์จใช่ไหมเองอะ โอ้โห ใช้ท่า ใช้ท่าระเบิดปรมาณูมหาอะไรเหรอ โอ้โหไอปลาผมมาละ ไม่เริ่มเป็นน้ำอะ ไปนอน ไม่แน่ เลือดแค่เก้าตีทีเดียวมันก็หลับแล้ว ผมเอาทีเดียวเลย เฮ้ยถ้าไม่ตาย ไม่เคยใช้นะเนี่ย ชนะ ไต่แรงมาอยู่เก้าสิบหกแล้วเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรไม่เข้าใจ โอ้ไม่เอาเนื้อได้ไหมไม่อยากได้อาหารนะ เอาไป ทำอะไรอะไรดี อ่ะกลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไปดูโฆษณามา ไปพักก่อน ไป เฮ้ย ได้ไงอ่ะ มันบล็อกเหรอเนี่ย ไม่ต้องคิดเยอะดีกว่าผมไม่คิดเยอะแล้วเดี๋ยวมันคิดเยอะตาม แล้วมันก็จะฉลาดกว่าผมพอมันฉลาดกว่าผมผมก็จะแพ้ อย่างครั้งอย่างไอ้ตัว มันเอาไปกินไอ้เคไอ้นอน เวรกรรมแล้วไง ไอ้นี่มันทักทายผมทีเดียวผมก็ตายแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่ตัวแต่นะแต่ผมมีปลานะมันน่าจะแพ้ มาทักทาย ตัวบักเอแพ้ตัวนิดเดียวเดี๋ยวนะ เรา ไม่ได้เอาแล้วกัน เราไม่ได้เอาโหเขาไม่ได้เอาเพราะว่า นั่นไงว่าแล้วต้องเสีย ทักทายเหรอ โอ้โห นี่ไง ทักทาย มันขยันขึ้น ตีตีมัน โอเค เราจะยูท่าแรปเตอร์มา มันตีตีเราแล้วมันจะตีผมผมก็ป้องกัน ไม่ ไม่ เอาไปกินเออสับเขาให้ ใครชนะมานะครับผม เก้าสองเลยเหรอ <coughs> โหเก่งมากเลย อยากได้แพ็คเนี้ยไทรเซราทอป หรือว่าเอ้ยแพ็คเหลืองดีกว่าแพ็คเหลืองดีกว่าแพ็คเหลือง โอ้นะตัวนี้ผมไม่เอาผมไม่ชอบ ได้แล้ว หุยโมซาโซผมอยากอยากได้ นี่มันปลาบูปลาบูก็มา มีไดโนโกซอรัสด้วย แพ็คอะไร มีตัวต่อด้วย มีเฮลิโคไพออนมีปลาบู มีเปิดไปเรื่อย โอ้โห โอ้โหแพ็คนี้มันเนี่ยโมซาซอเจนสองผมอยากได้ จริงๆยังโมเจอร์ไม่ดิ อ่าอ้าว ลูกลูกตัวผมกลับมาแล้ว ตัวโหดๆผมกลับมาแล้ว มีพวกไก่กาทั้งนั้นเลย งั้นผมเอาป้องผมจะเพิ่ม ผมจะเก็บการ์ดขึ้นมา เองจะทำอะไร ป้าอะไรของมันเนี่ย ผมแพ้ผมแพ้แน่เลย อ่าโดนจุกโดนจุก นกโดนจุก ปลาโดนจุกไม่ใช่นกมันเป็นปลาไม่ใช่นก มันถ้าน้ำน้ำโดนจุกก็ผมเป็นนก นี่มันทาเปจาร่านี่ งั้นเองเอาไปกินเลยไอ้ทาเปจาร่า นี่ ในเกมอาร์คเองเขา ในเกมอาร์คก็จับเองไม่ได้งั้นเองต้องมาตายต่อหน้าข้าในเกมอาร์ Jurassic World โอ้โหเองไปในตาโอ้โหไอ้ นกลูกรักผมตายไปแล้วมา จะสู้กับเขาจะสู้กับผมได้หรือเปล่า ผมว่ามันคงไม่ได้แล้วแหละเอาคนบล็อกอีกผมไม่น่าเลยเรา ไม่น่าพูดเลยผมอ่ะ งั้นผมต้องงานผิดเยอะ มันเป็นแผนของมันเหรอเนี่ย เอาเลย ตะคุบ กิ้งเป็นลูกขนุนเลย ตายใช่ไหมผมอะ โอเค ตาย มันมันเอาสี่ โอเค มันเอาหมด เอาไม่นะ ผมไม่น่าเลย ไม่น่าเก็บช้างค่ะ โอ้อยากได้โมซาซอร์ว่ะ เอ้ย แต่ mission ผม complete แรกเลย mission complete โอเค แต่ยี่สิบ ไม่มีอะไร รีบเปิดอันนี้ โอ้ น่าไปเลย มีปลาบูด้วย งั้นผม งั้นผมขอจบการแคสเกมแค่นี้ครับ งั้นก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคน และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ไปละ